Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. I can be your best friend. I can be your least friend. I can be your boyfriend, but I don't wanna be your ex-friend. Don't you know this guy who sang a song about the highest common factor? So it's kinda how this is. I'll tell you what it is about all your questions you have asked. Wake me up, wake me up, wake me up when you come back. I'll be here, I'll be waiting here for you. If the size of the sky makes you frightened, then come back and then cry so that I might could argue. これで五度目の別れ話です。でも今回はどこか違うんです。いつもの忍法記憶喪失もなぜか今回は聞かないんです。もうやだって思っていたんならそれでも僕はいいけど、さよならって言ったのは君なのになんで泣いたの。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปัดครับ
ผมตองครับ
ผมเต้ยมีเมน
พวกเรายินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เอ็มโซ
MZonE ครับผมอ่าวันนี้เรามาพบกับแขกรับเชิญพิเศษครับได้อยู่แผนกไหนครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อผมตองครับปวสสองแผนกช่างก่อสร้างครับผม
พี่ผม
ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องความรักหน่อยครับพอดีมันใกล้กับวันวาเลนไทน์แล้วครับพี่ตองจะถามพี่ตองว่าคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์ครับผม
ใช่
สำหรับตัวพี่นะพี่ก็คิดว่าเหมือนวันธรรมดาทั่วๆไปนะแค่พิเศษขึ้นมานิดนึงอ่ะ
อืมนิดนึงนิดนึงนิดนึงงั้นขอเกริ่นๆนะครับว่าพี่ตองมีคนพิเศษหรือยัง
ใช่
ก็มีดูดูอยู่บ้างครับ
พี่ดูดูอยู่บ้าง
ดูดูอยู่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกับหัวข้อแคมเปญของวันนี้เลยนะครับไปเลยครับ
ครับ
ไกลกว่าไม่สนวันเวลาไม่สนใคร กี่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 โมงแล้ว It's that time ไม่ต้องมาถาม Let's party ควงสองสาว in my arms ไม่ต้องมา
นะครับและนี่ชื่ออะไรครับผมเนี่ย
จำไม่ได้ครับเขาเรียกผมว่าความรักนะครับ
อ้าว โอ้โหคมมากเลยครับผม
ผมเหลือเกินเอาจริงๆเลย
ตอนเล่นครับผมกัสซิวิลครับ
กัสซิวิลนะครับผมกัสซิวิลครับคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์ครับผม
ครับผม
สำหรับผมส่วนตัวผมไม่ค่อยอะไรครับทุกวันคือวันแห่งความรักครับ
ตีแล้วครับแล้วมีคนสำคัญที่แบบ
โหเหลือเกิน
นะ
อ๋อนั่นมีครับอยู่ในใจครับมีมีอยู่แล้ว
ตีนะครับแล้วของของที่จะให้มีไหมนี่
มีมี
ก็คิดคิดคิดอยู่ครับยังไม่ได้ซื้อครับ
อ๋อครับผม
อืมยังไม่ได้ซื้องั้นขอ
แล้วว่าจะเป็นอะไร
ไม่รู้ยังยังดีกว่าครับยังไม่บอกดีกว่าครับ
ยังเออไม่บอกไว้ก่อน
คนพิเศษก็จับคนพิเศษอย่างเดียวครับ
นี่คมอีกแล้วครับผม
รู้สึกรู้สึกใครได้ดูเนี่ยจะบาดใจบาดตากันมากนะครับผมเลือกเกินงั้นขอสามคำแล้วนะครับกับวาเลนไทน์
ครับ สามครับครับ
สักดอกไหม
นี่ดอกอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
ดอกกุหลาบครับ
อ๋อดอกกุหลาบนึกว่าดอกอะไรครับผม
ดอกกุหลาบแล้วไปชื่ออะไรครับ ชื่อนางชื่ออะไรครับชื่อลิฟครับแล้วคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับ เฉยๆครับ
น่าไม่มี
ไม่มีคู่ลิฟต์อะครับ
ก็เฉยๆเหมือนกันครับ
แล้วมีของสำคัญที่แบบให้คนพิเศษแบบ
ให้ให้ยัง
ได้แบบปลื้มปลื้มอะไรวะนี่
เออมีของที่จะให้
ยังครับแล้วน้องลิฟต์นะครับ
ผมไม่มีของอะไรให้นอกจากหัวใจ
นี่
โอ้ย
โอ้ย
มาแรงมาคมมาคมครับผม
คมอ่ะ
สามคำด้วยกันครับ
สามคำเน้นๆครับ
รักเธอนะ
รักเธอนะ
มีความสุขมากๆนะครับ
อ้าวเกินเกินนะครับผมสามคำสามคำครับผม
รักตลอดครับ
รักตลอด
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเมย์ค่ะ
ชื่อเมย์ครับอีกคนครับ
ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่ออุ้มครับเมย์ครับคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์ครับ
ก็เฉยๆค่ะ
เฉยๆครับ
ไม่ได้อะไรมากมาย
เพราะอะไรครับ
มันเป็นวันธรรมดาของเราอ่ะ
วันธรรมดาอืมอีกคนนึงครับคิดยังไงวัน
มันก็สำคัญหมดแหละไม่จำเป็นต้องเป็นวันวันวาเลนไทน์
โอ้ยคมครับคมเออแล้วมีของพิเศษให้กับคนพิเศษ
ไม่มีค่ะ
ยังไม่มีไม่มีของเลยอ๋อไม่มีของพิเศษด้วยยังโสดครับยังโสด
โสดค่ะ
โสดนะครับโสดครับอีกคนนึงครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่มีของไม่มีคนครับ
มีคน
อ๋อมีคนแต่ไม่มีของอ๋อโอเคครับงั้นขอสามคำด้วยกันให้กับวาเลนไทน์
ไม่รู้จะพูด
ไม่รู้จะเอ้ยมันเกินนะ
ไม่รู้จัก เฉยๆอ่ะ
เฉยเฉยโอเคครับขอบคุณครับได้อีกคนนะครับสามคำสามคำ
อะไรอ่ะรักแฟนมากไงเออรักแฟนมาก
รักแฟนมากโอเคครับขอบคุณครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อไทยครับ
ชื่อไทยนะครับผมคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับคุณไทย
ก็เป็นเป็นวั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 นหนึ่งครับ
วันวันหนึ่งทำไมอ่ะวันวันหนึ่งหมายถึงยังไง
ก็ไม่มีความสำคัญอะไร
ไม่มีความสำคัญ
อ๋อแสดงว่าเนี่ย
โสดโสดหรือมีใครแล้ว
มีมีแฟนแล้วครับ
อ้าวมีแฟนแล้วไม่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 สำคัญนะ
ก็ทุกวันของผมมีความสำคัญสำหรับแฟนผม
ตีเอาสักหน่อย
เยอะเหลือเกินนะครับ
มีของให้กับของพิเศษให้กับแฟนหรือยัง
ก็มีมีของแต่ก็เก็บเงินคงไม่ได้วันวาเลนไทน์นะครับ
อ๋อคือคือวางแผนไว้ล่วงหน้าตามคำแล้วกันครับให้กับวันวาเลนไทน์
สามคำเน้นๆ
ผมรักคุณ
เอาครับวันนี้มาพบกับน้องพาณิชย์สองคนนะครับคนแรกชื่ออะไรครับ
ผักกาด
ผักกาดนะครับคนที่สองครับ
นุ่นค่ะ
ครับอ่านู่นนะครับขอถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงกับวันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์ก็วันธรรมดาวันหนึ่งแหละพี่มันเป็นของฝรั่งเขา
เอาวันวาเลนไทน์นี่หลักการนิดนึงแล้วน้อง
มันก็เหมือนกับวันวันหนึ่งที่คู่รักเขาจะมาแสดงความรักด้วยกัน
หลักการทั้งคู่เลยนะครับผมแล้วถ้าสมมติว่าเรามีคนที่เราปลื้มอะไรเราอยากให้ของเขาเป็นอะไร
กุหลาบ
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบอีกแล้วนะครับผมแล้วนี่ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้นะครับไม่เป็นไรครับผมนั้นขอสามคำเน้นๆให้กับวันวาเลนไทน์ครับ
ชอบนายอ่ะอยากมีแฟน
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อวาค่ะ
ครับอีกคนครับ
ค่ะ
อีกคนครับ
ชาวเที่ยงค่ะ
อีกคนครับ
เค้กค่ะ
อีกคนครับ
มุกค่ะ
คนสุดท้ายครับครับผมคนแรกครับคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์ครับ
ก็วันธรรมดาค่ะ ไม่มีอะไรพิเศษ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะทุกปีแฟนไม่เคยทำอะไรพิเศษให้เลย
คนพิเศษไม่มีอะไรให้
ใช่
โอเคครับอีกคนครับคิดยังไงวาเลนไทน์
ธรรมดาเหมือนกันเช่นเช่นกัน
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
เหมือนแบบไม่เคยเหมือนเหมือนแบบไม่เคยเซอร์ไพรส์เออใช่
อืมอีกคนครับ
ก็ดีค่ะ ก็เหมือนกับวาเลนไทน์ก็ไม่จำเป็นต้องมีแบบว่าเป็นคนเป็นแฟนกันเท่านั้นที่จะต้องแบบมอบความรักให้กันอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไม่ว่าเป็นพ่อแม่พี่น้องก็มอบความรักให้กันได้เหมือนกัน
มาสวย มาเต็มนะครับ ขอบคุณครับอีกคนครับที่ไงวาเลนไทน์ครับ
ไม่มี
ไม่มีความคิดเห็นไม่มีอะไรพิเศษ
ธรรมดาเพราะทุกวันก็เป็นวันวาเลนไทน์ได้
อ๋อ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนั้นวันเดียว
โอ้ยคนครับอีกคนครับที่ไงวาเลนไทน์ครับ
ธรรมดามากค่ะ เพราะว่าคนพิเศษไม่มีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอีกคนครับ
คนที่แล้ว
เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงนิดนึงนิดนึงเพราะอะไรเพราะอะไรอ่ะ
ไม่มีคนพิเศษค่ะ
โอเคครับโอเคครับงั้นแล้วมีของพิเศษให้กับคนพิเศษยัง
โอ้ยไม่มีอะไรเหมือนกันนะ
ไม่มี
ปีปีที่แล้วเป็นช็อกโกแลตอันเดียว
โอ้
พอแล้ว
ปีนี้คิดไม่ให้
ปีนี้ไม่ให้เลยเพราะเขาปีที่แล้วเขาไม่ให้เรา
งอนงอนอีกคนครับมีของพิเศษให้กับพิเศษ
ปีนี้ไม่มีค่ะอ่านหนังสือสอบอย่างเดียวค่ะ
ขยันครับขยันอีกคนครับ
ปีนี้ก็คนพิเศษเพิ่งทิ้งไปอะค่ะ ก็ก็คงไม่มีอยู่แล้วแน่นอน
นี่อีกคนครับอีกคนครับ
ไม่มีค่ะ มีอย่างเดียวที่จะบอกมันไปจากชีวิตกูสักที
อีกคนครับ
ไม่มีค่ะ หาหาคนพิเศษได้ก่อน
โอเคครับผมครับอีกคนครับ
เหมือนกันค่ะ
ครับผม
ตั้งใจเรียน
ครับขอสามคำแล้วกันให้กับวันวาเลนไทน์
เหงาเหมือนเดิม
ครับผม
แม่งเทงโก เจ็บใจอ่ะ เสียใจอ่ะส่วนเหมือนเดิม
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเตยครับ
ครับผมอีกคนครับ
เป็นค่ะ
อีกคนครับ
ได้ค่ะ
อีกคนครับทามครับชื่ออะไรครับทามอีกคนครับ
พีคครับ
ครับผมคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับผม
ก็รู้สึกดีที่มีวันนี้ครับแต่ว่าทำให้เราทำให้เรามีแบบว่ามอบสิ่งดีให้กับคนละคนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาหล่อมาหล่อมาหล่อครับ อีกคนครับคิดไงกับวาเลนไทน์ครับ
ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้วันนี้เพราะว่ารักกันทุกวันอยู่แล้ว
โอ้ย
อยากอยากเห็นหน้าแฟนครับแฟนแฟนคุณคนไหนครับ
มีบ้างคนนี้โอ้ยหวานหวานหวานอีกคนครับคิดไงกับวาเลนไทน์ครับ
ก็รู้สึกดีนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นวันธรรมดาเนาะ ทุกวันก็เป็นวันพิเศษ
นานอีกคนครับอีกคนครับคิดไงกับวันวาเลนไทน์ครับผม
ดีครับผมไม่มีก็ดีผมว่ามันเป็นวันแห่งความรักของคน
อ๋อโอเคครับอีกคนครับคิดไงกับวาเลนไทน์ครับ
ก็ดีนะครับ แต่ผมคิดว่าวันวาเลนไทน์เป็นวันรักเพื่อนครับ You are my best friend ครับ
โอเคครับงั้นขอสามคำแล้วกันให้กับวันวาเลนไทน์
อืมเอาเอากู นึกไม่ออกอะไรดี
รักแฟนมาก
อีปีอีบุ เกาะเกาะ
นั่งอยู่ข้างๆไอ้เนี่ย
แฟนมากครับ
เอออีกคนครับ
ตอบตอบตอบ
ขอสามคำขอสามคำ
สารังเฮกับกูก็
เร็วๆหน่อยหน่อยหน่อยรักเหมือนกัน
เฮ้ยคุณนี่ผมเบาก่อนมันไม่ได้ยิน
ขออีกที
ขอใหม่ขอใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน ขอใหม่ขอใหม่เมื่อกี้ไม่ได้ยิน
รักรักเหมือนกัน
รักเหมือนกันครับผมอีกคนครับขอสามคำครับ
รักแฟนมากค่ะ
รักแฟนมากโอเคครับอีกคนครับ
มันใหญ่มาก
มันใหญ่มากอะไร
เฮ้ยอะไรใหญ่
วันวาเลนไทน์จัดงานใหญ่
อ๋อ
สารังเฮ
สวัสดีครับผมปังครับผม
ผมเต้ยมีเมนครับ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับนั่นคือต้นคนบรรยองครับผม
เราจะเบิร์เขานะครับ
เอาละครับผมอยากถามมากนะครับคุณต้นครับว่าเอ่อคิดยังไงกับคลิปที่แล้วบ้างครับเรตติ้งดีมาก
มันตื้นตันมากเลยครับ มันมันฮิตในความรู้สึกมันมัน
โอ้โห
มันในจินตนาการเลยครับ
จินตนาการดีมากครับ
เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอะครับ
ครับผม
คุณเข้าใจไหมครับ
โอ้ยเข้าใจครับผมไม่ต้องขนาดนั้นครับโอเคครับเรียนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับ
อยู่แผนกครับ
ก่อก่อสร้างครับ
ห้องอะไร
ห้องห้องห้องเดียวกับพวกมึงอะครับ
อ๋อ ครับผมชื่ออะไรครับ
เต้ยมีเมนครับ
ครับผมมีคนครับชื่ออะไรครับ ชื่อคิมครับมา เต้ยมีเมนครับคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์ครับ
ก็วันพิเศษอีกวันหนึงนะของคู่รักเขาแบบเรา
มีแฟน
นะมีแฟน
มีแล้วนะ
ครับผมก็ผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย มึงก็นะเออแล้วก็เออวันพิเศษสำหรับเราแฟนเรา
อ๋อคำพูดดีคำพูดดีครับโอแฟนเห็น
ให้พี่กี่ดอก
ให้พี่กี่ดอกให้พี่กี่ดอกอะไรอะไร
ไม้ดอกไม้
อ๋อดอกไม้ดอกไม้
แหม
พี่คิมครับคิดไงกับวันวาเลนไทน์ครับผม
ก็ดีครับ
ก็ดียังไงยังไงก็ดีอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อวานไปแยกมินทำอะไรไปกินข้าวต้ม
แม่
ไม่รู้ว่าในข้าวต้มมันอยู่หน้าแต่มันก็ไปในซอย
ข้าวต้มเหรอข้าวต้มอร่อยครับข้าวต้ม
อร่อย
ข้าวต้มอะไรอ่ะ
ไม่รู้ออกมาต้มกุ้ย
ต้มกุ้ย
กูเห็นออกมาเดินขาเป๋ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันกินข้าวต้ม
เอาเหล้า
คิวกินไงนั่งนาน
อ๋อเอ้ยเอ้ยทำอะไรทำอะไรนั่งนาน โอเคโอเคโอเคเอาพี่เต้ยเมนครับ
ครับผม
มีของพิเศษให้กับคนพิเศษหรือยัง
ยังไม่มีครับว่าจะซื้อดอกไม้ให้
อ้าวไหนบอกให้ไปแล้วสามดอก อ๋อดอกไม้
กลัวไม่ใช่ดอกไม้ ดอกอะไรอ่ะไม่มีดอกไม้ดอกไม้
คิมครับคิมครับมีอะไรให้กับคนพิเศษหรือยัง
ให้ขนม
ขอสามคำให้กับวันวาเลนไทน์ครับเต้ยมีเมน
รักดีไหม
โอเค ออกสื่อด้วยออกสื่อเอาเอาคิมครับ
ฉันรักเธอ
นี่โอเคครับขอบคุณครับ
ราคาอันยองอันยอง
ราคาราคา
ทุกคนแหละนี่
ชื่ออะไรครับผม อีกคนครับชื่ออะไรครับ เฟิร์นครับถามมาครับคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์ครับ คิดยังไงคิดยังไง
เป็นวันที่แย่มาก
ทำไมถึงแย่
ไม่มีของให้แฟนไม่ได้เจอแฟน
เฮ้ยแฟนแสดงว่าแฟนอยู่ไกล
ใช่อยู่ไกล
ไกลมากป่ะ
มาก
คิดถึงดิ
มาก
โอเคครับ
ต่างประเทศ
โอ้ยต่างประเทศเลยเหรอ
ไม่ถึง
อ๋อ อีกคนครับคิดไงกับวันวาเลนไทน์ครับ
คิดไงอะคะวันวาเลนไทน์ไม่จำเป็นต้องให้แฟนก็ได้เนาะมีทั้งเพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยและอย่างพวกเราก็อยู่ปีสาม
คำพูดดีคำพูดดี
จะจบกันแล้วใช่
นั่น
เมื่อวานซื้อดอกไม้แลกกันกับเพื่อนสติกเกอร์ให้เพื่อนอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันไม่จำเป็นต้องมีแฟนถูกปะ
อ่า ใช่
อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างก็มันเหมือนแลกความรักให้แบบความรักให้กันและกันอะไร
อ่าคำพูดดีครับคำพูดดี
ใช่ไม่มีแฟน
โอ้ยโสดโสดมีของพิเศษให้กับคนพิเศษหรือยังครับน้องเฟิร์น
มีแล้ว
อะไรอะบอกได้ไหม
ใจใจ
โอ้ยใจ
I love you baby
แล้วเขาจะได้เหรอเขาอยู่ไกลอะ
อะไรมันมันไม่จำเป็นต้องให้แค่วันวาเลนไทน์
ถึงตัวไกลแต่ใจไม่เคยห่างนั่นอีกคนนึงมียังมียัง
ก็มีแต่เพื่อนก็ซื้อของให้เพื่อนอะไร
ซื้ออะไรอะซื้ออะไรลูกอมท็อฟฟี่
ใช่
อ๋อกินกันฟันผุไปข้างหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับงั้นขอสามคำแล้วกันน้องเฟิร์นให้กับวันวาเลนไทน์
มันห่วยมาก
หมา
มันห่วยมาก
โอ้มันห่วยมากอีกคนนึงขอสามคำแล้วครับ
เศร้าจุงเบย
ทำไมถึงเศร้า
เศร้าดิแฟนไม่มี
เอ้าพี่ยังบอกมีเพื่อนอยู่เลย
ก็มีเพื่อนไง
อ๋อไม่มีแฟนอ๋อเพื่อนกับแฟนมันแทนกันไม่ได้อะ
และแอมอ่ะแอมยังไม่บอกเลย
ติ๊กตัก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 
มันเฉยมาก
มันเฉยมากเอาละครับเรามาอีกสองคนนะผมเดี๋ยวสัมภาษณ์เลยครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ้ยค่ะ
ชื่อปุ้ยครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเมฆค่ะ
ชื่อเมฆครับ
ผู้หญิงเหรอเนี่ย
ชื่อปุ้ยครับน้องปุ้ยครับคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับปีนี้
ก็วาเลนไทน์ก็แค่วันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งนะคะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าคนเราไม่จำเป็นต้องรักกันในวันวาเลนไทน์ก็ได้
อ๋อ
สามร้อยหกสิบสี่ วันที่มีมันไม่รักกันหรือไง
โอ้ยโดนครับโดนเมฆครับคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับ
ก็เป็นวันสำหรับการบอกรักของของคนเรานะคะ ก็คิดว่ามันก็ดีอะค่ะ เราชอบใครเราก็บอกไปตรงๆอะ
มีแฟนยังมีแฟนยัง
ยังอะค่ะ
ยังอะ
ยังไม่คิดจะมี
ปุ้ยครับโอเคครับปุ้ยครับแล้วมีของพิเศษให้กับคนพิเศษหรือยัง
ก็ยังไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าคนพิเศษเขายังโง่ๆอยู่
อ๋อโอเคโอเคครับเมฆครับเมฆครับมีของพิเศษให้กับพิเศษยัง
มีค่ะแต่ขออุบไว้ก่อนดีกว่าไม่อยากบอก
อ๋อ อ๋อ
เอ้าไหนๆตอนแรกผมไม่มีแฟน
อ้าวเฮ้ยเขาอาจจะมีไง
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวขอสามคำนะครับสามคำให้กับวันวาเลนไทน์
ชอบพี่หมี
ชอบพี่หมีครับผมอีกคน
รักเขามาก
รักเขามากโอ้ย
มันชอบควายเว้ย
เอาละครับเรามาอีกสองคู่แล้วครับผมสองคู่เลยพอดีครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันครับชื่ออะไรครับชื่อก๊อฟชื่อก๊อฟครับครับชื่อเฟิร์นครับก๊อฟครับคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับ
เพราะว่ารักเฟิร์น
รักเฟิร์นครับนะรักเฟิร์นเหรอครับเฟิร์นนะครับ
รักพี่เบส
อ้าว เห็นใจนะครับรักสามเศร้าครับผมโอเคครับแล้ว
เขาไม่เสียใจ
มีมีของพิเศษให้กับคนพิเศษยัง
อ๋อมีของพิเศษขอละเฟิร์น
ขอรัก
ขอละเฟิร์น
ขออะไรจากเฟิร์นอ่ะ
ฮะ
ขออะไร
แม่งแน่มากว่ะขออะไรขออะไรขอขอขออะไรอ่ะ
เขาบอกว่าให้บอกรักเฟิร์น
บอกรักเฟิร์น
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 เออ
แล้วรักเฟิร์นล่ะครับเฟิร์นมีอะไรให้พิเศษยัง
บอกรักพี่เบส
อ๋อบอกรักพี่เบส
เบสคนไหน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 
ก๊อฟเราสงสารนายมากเลยนะเออไม่เป็นไรนะเอองั้นขอสามคำแล้วกันให้กับวาเลนไทน์
ว่ารักเฟิร์นรักเฟิร์นรักเฟิร์น
รักเฟิร์นรักเฟิร์นรัก
กูให้กูให้กูให้
หกเลย
รักเฟิร์นครับ
โอเคครับ
โอ้ยพอแล้ว
ตุกตุยด้วยให้เฟิร์นดู
เฟิร์นครับขอสามคำแล้วกัน
ไม่รู้
ไม่ไม่เอาสอง
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะสามคำโอเคให้แล้วกันโอเคครับไปไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องไม่ไม่ไม่เคลียร์กันเองเมื่อกี้
นี่คนไหนนะคนไหนนะขอขอยกมืออีกทีดิยกมืออีกทีดิ
ชื่ออะไรครับ
เจดครับ
ชื่อเจดครับผมมีคนครับ
เอกครับ
อีกคนครับ
ชื่อบอสครับ
ครับผมอีกคนครับ
โจอี้ครับ
ชื่อวัดครับครับผมเดี๋ยวถามคนแรกกันเลยนะครับว่าคิดยังไงกับวาเลนไทน์ครับ
ก็ไม่คิดยังไง
ไม่คิดยังไงทำไมอ่ะเฉยๆเพราะ
ไม่มีแฟน
โอ้ไม่มีแฟนเพราะอะไรไม่มีแฟนอ่ะ
อะไรอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะหัวเกรียนนะครับ
หัวเกรียนด้วยโอเคครับครับอีกคนนะครับคิดไงกับวาเลนไทน์ครับ
ก็เหมือนวันธรรมดา
เพราะอะไรครับ
เพราะไม่มีใคร
คิดไงกับวาเลนไทน์ครับ
เหมือนวันธรรมดาเลยพี่
เหมือนวันธรรมดา
ครับผม
เพราะ
เพราะไม่มีแฟนครับ
เพราะไม่มีแฟนนะครับผมสงสัยจะโสดทางแก๊งอีกคนครับอีกคนครับ
ก็เฉยๆครับ
เฉยๆเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟนอีกคนครับอีกคนครับ
ก็ธรรมดาผมเลยครับ
ไม่มีแฟนใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่พี่เขาขาสั้นขาสั้นเดี๋ยวพี่อย่าดิ
งั้นขอสามคำแล้วกัน
อย่าเปิดจุก
เปิดเปิดจุกกันเนี่ย
ครับผม
จุกอะไร
รู้กันอยู่พี่
ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของเด็กวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีเกี่ยวกับคิดยังไงกับวันวาเลนไทน์นะครับต่างคนต่างความคิดเห็นก็นะไม่เหมือนกัน
ครับ
บาทรู้สึกยังไง
สำหรับผมนะครับวันวาเลนไทน์มันก็เหงาๆครับเพราะมันก็ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับการสัมภาษณ์นะครับผม
ครับผม
ครับ
แล้วสำหรับพี่ตองนี่มีของขวัญอะไรพิเศษที่จะให้กับแฟนนะครับ
ผมก็คงเป็นดอกไม้สักช่ออะไรนะครับเพราะเรื่องนี้อยู่ที่ใจแล้ว
อยู่ที่ใจเอ๊ะแล้ว เห็นว่าให้แต่ดอกไม้นี่จะมีไปแบบ feature ลง featuring หรือเปล่าครับเนี่ย หลายๆคนคิดนะครับเรื่อง featuring
ครับผม
ยังครับ
ยังไว้ก่อนไว้ก่อน
อ่ะสังเกตไหมว่าเดี๋ยวนี้ดอกไม้
แพง
ห้าสิบบาทได้ดอกเดียว แต่ถ้า นี่ ห้าสิบบาทได้ถึง สาม ดอกนะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำนะครับ แต่ว่าถ้าจะ featuring ในวันวาเลนไทน์กรุณา
ปลอดภัยไว้ก่อน
พกถุงปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าครับ
ครับ แต่ผมก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ารักจริงรอได้ดีกว่าครับ
แม่งหล่ออีกแล้ว
เป็นไงครับกับโพสต์แคมเปญที่ผ่านมา
สนใจที่ท่า
นะครับ หลายๆคนจะถูกใจนะครับ แต่พี่ๆก็ต้องขอบอกน้องๆนะครับที่อยู่ในวัยเรียน รักอะมีรักได้ครับรักยังมีสติ รักจริงต้องรอได้ครับน้องๆนะครับถูกใจครับ
จ่ายอ่ะ ก็ขอกดไลค์ในแฟนเพจกันเยอะๆนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ เรามาดูกันว่าคลิปหน้าเกี่ยวกับเรื่องอะไร และเราจะไปสัมภาษณ์ใคร ขอจบรายการ MZonE เพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
เธอจะมา